สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาแกะกล่องหูฟังราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาท ที่ผมมองว่าเป็นหูฟังที่มีความสวยงาม น่าใช้และราคาไม่แพงนะครับ นั่นก็คือเจ้าหูฟัง Lenovo XT เก้าสิบห้า Pro นั่นเองนะครับ จะมีความคุ้มค่าน่าใช้ขนาดไหน และเสียงจะดีแค่ไหนนะครับ เรามาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มแกะซีลพลาสติกออกนะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับถาดพลาสติกนะครับ ดึงออกมาข้างในกล่องจะมีสายชาร์จที่เป็นแบบ Type C นะครับ ความยาวประมาณ ศูนย์จุดห้า เมตร แถมมาให้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ที่มีเฉพาะภาษาอังกฤษและภาษาจีน ไม่มีภาษาไทยนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าหูฟังอยู่ในซองพลาสติกนะครับ เริ่มดึงเจ้าหูฟังออกจากซองพลาสติกนะครับ สัมผัสแรกคือตัวเคสของหูฟังนะครับ วัสดุจะเป็นพลาสติก มีโลโก้ Lenovo อยู่ที่หน้าฝานะครับ แล้วก็ครึ่งบนจะเป็นพลาสติกใสที่โชว์ให้เห็นถึงหูฟังที่อยู่ข้างในนะครับ และครึ่งล่างของตัวเคสนะครับ จะทำเป็นลวดลายเส้นต่างๆนะครับ ที่มีแสงไฟลอดผ่านได้นะครับ และด้านล่างจะเป็นช่องสำหรับชาร์จไฟที่เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ มีความสวยงามแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูสเปคคร่าวๆของเจ้าหูฟัง Lenovo XT เก้าสิบห้า Pro กันบ้างนะครับ เริ่มด้วยเจ้าหูฟังรุ่นนี้นะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ ที่ใช้สัญญาณบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ระยะทำการก็ประมาณ ศูนย์ถึงยี่สิบ เมตรนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ตัวเคสมีความจุ สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่ตัวหูฟังจะมีความจุข้างละ สามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ระยะเวลาของการใช้งานนะครับ ของหูฟังจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงนะครับ และตัวเคสชาร์จหูฟังจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะครับ สำหรับโหมดการใช้งานของเจ้า Lenovo XT เก้าสิบห้า Pro นะครับ มีโหมดการใช้งานให้เลือกถึง สอง โหมดนะครับ ก็คือ Music Mode ที่ใช้สำหรับการดูหนังและก็ฟังเพลงนะครับ แล้วก็ Game Mode ที่ใช้สำหรับการเล่นเกมนะครับ สำหรับคุณภาพเสียงใน Music Mode นะครับ สำหรับผมส่วนตัวคิดว่าเสียงที่ได้ออกจากทุ้มๆนะครับ เสียงอาจจะยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แล้วก็เสียงเบสก็อาจจะน้อยไปนะครับ เรียกได้ว่าพอฟังได้ไม่ถึงกับแย่นะครับ เมื่อเทียบกับราคาหูฟังไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ และที่ผมมองว่าน่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดนะครับของเจ้าหูฟังรุ่นนี้ นั่นก็คือ Game Mode นะครับ ผมได้ใส่ตอนกำลังเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส อย่าง Call of Duty นะครับ และคุณภาพเสียงที่ได้ผมรู้สึกประทับใจมากๆนะครับ คือไม่คิดว่ามันจะทำได้ดีขนาดนี้ แบบว่าเสียง delay น้อยมากนะครับ หรือเรียกได้ว่าแทบจะไม่ delay เลยนะครับ ซึ่งผมลองเทียบกับหูฟังตัวเก่านะครับ ที่ซื้อมาในราคาประมาณ เจ็ดร้อย บาท แต่ขอยังไม่บอกชื่อนะครับว่าเป็นยี่ห้อไหนนะครับ ซึ่งเป็นหูฟังที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนะครับ คือแบบว่าเจ้าหูฟังตัวเก่าของผมนะครับ เทียบไม่ติดเลยนะครับ คือเสียง delay มากกว่าเจ้า Lenovo เอ็กซ์ ที เก้าสิบห้า Pro เป็นอย่างมากเลยนะครับ สรุปนะครับ ผมมองว่าเจ้าหูฟัง Lenovo เอ็กซ์ ที เก้าสิบห้า Pro ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาหูฟังที่ราคาไม่แพงนะครับ และมีไว้ใช้สำหรับการดูหนังฟังเพลงทั่วไปนะครับ และที่เหมาะมากๆนะครับ คือใช้สำหรับการเล่นเกมนะครับ เพราะว่าผม test แล้วเสียง delay น้อยมากถึงขั้นไม่ delay เลยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆในราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องและพรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าหูฟัง Lenovo เอ็กซ์ ที เก้าสิบห้า Pro นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ผมได้แปะลิงก์สำหรับการสั่งซื้อไว้ให้แล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ